สิงคโปร์ค่าครองชีพแพงที่สุดในอาเซียน ส่วนประเทศไทย ติดอันดับ Top 10 ถึง 4 เมืองทีเดียว เรื่องของอัตราค่าครองชีพเป็นประเด็นที่พวกเราชาวบ้านเนี่ยครับเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าค่าครองชีพแพงเมื่อไหร่ก็แปลว่าเงินที่เราหามาได้สามารถจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วอาจจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตครับ แล้วก็มีการสำรวจและมีการออกตัวชี้วัดต่างๆ เพื่อชี้วัดว่าเมืองแต่ละเมืองของแต่ละประเทศนะครับ มีอัตราค่าครองชีพสูงมากน้อยแค่ไหน และไปเปรียบเทียบกับกำลังซื้อหรือว่าเงินที่หามาได้นะครับ เป็นรายงานประจำปี 2025 ครับ ของเว็บไซต์ชื่อ Numbeo ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองการใช้ชีวิตของคนเมืองในระดับโลกนะครับ แล้วในปี 2025 นี้นะครับ Numbeo เขาได้เก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับค่าครองชีพ แล้วก็รายงานผลออกมาครับ ตัวเลขออกมาน่าสนใจครับ เขาจัดอันดับ Top 10 ของเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในภูมิภาคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แล้วใน 10 อันดับนี้นะครับ มีเมืองในประเทศไทยติดอันดับถึง 4 เมืองทีเดียว มันถูกรายงานใน เว็บไซต์ The Independent ซึ่งเป็นสื่อชื่อดังของประเทศสิงคโปร์ครับ แน่นอนว่าในเมื่อเป็นสื่อของสิงคโปร์เขาก็จะเกียร์หรือมีรายงานที่เอียงไปทางรายงานเกี่ยวข้องกับสิงคโปร์เป็นหลักนะครับ แต่แน่นอนว่ามีเมืองของประเทศไทยเกี่ยวข้องด้วย Numbeo เขาเก็บข้อมูลเพื่อมาชี้วัดอัตราค่าครองชีพจากหลายข้อมูลทีเดียวครับ เขาเก็บข้อมูลจาก crowdsourcing ต่างๆนะครับ เรื่องของอัตราค่าดัชนีผู้บริโภค เรื่องของราคาค่าอสังหาริมทรัพย์ เรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตและค่าใช้จ่ายต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเมืองและของประเทศครับ แล้วในปี 2025 ผลก็ออกมาว่าเมืองที่ค่าครองชีพแพงที่สุดในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนคือประเทศสิงคโปร์หรือว่าเมืองสิงคโปร์เนี่ยนะครับ เพราะว่าประเทศเขาคือเกาะเกาะหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเป็นประเทศเดียวที่กินพื้นที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ เขาไม่ได้แยกเป็นเมืองย่อยๆ เขามีดัชนีค่าครองชีพอยู่ที่ 71.1 จากเต็มร้อยนะครับ แล้วเขามีอัตราที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆที่เป็นอันดับรองลงมาค่อนข้างมากทีเดียวครับจำตัวเลขไว้นะครับของเขาคือ 71.1 อันดับ 2 ครับคือเมืองในประเทศไทยก็คือภูเก็ตครับมีค่าดัชนีค่าครองชีพอยู่ที่ 38.1 น้อยกว่าสิงคโปร์ถึง 30 กว่าจุดทีเดียวนะครับอันดับ 3 ครับกรุงเทพเมืองหลวงของบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ 37 ครับ อันดับที่ 4 ครับพนมเปญเมืองหลวงของประเทศกัมพูชาอยู่ที่ 36.9 อันดับ 5 ครับมะนิลาของประเทศฟิลิปปินส์อยู่ที่ 34.4 แล้วก็อันดับ 6 ครับ พัทยาเมืองท่องเที่ยวของเราครับอยู่ที่ 33.2 อันดับที่ 7 ครับกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียอยู่ที่ 33.1 แล้วก็อันดับที่ 8 ครับเมืองท่องเที่ยวทางภาคเหนือของเราก็คือเชียงใหม่อยู่ที่ 29.5 แล้วก็อันดับที่ 9 โฮจิมินห์ซิตี้นะครับของประเทศเวียดนามอยู่ที่ 28.6 แล้วก็อันดับ 10 ครับจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียอยู่ที่ 28.5 จะเห็นว่าใน 10 อันดับแรกก็แน่นอนว่าสิงคโปร์เนี่ยหลุดไปเลยครับดัชนีค่าครองชีพของเขาสูงกว่าเมืองอื่นๆในอาเซียนค่อนข้างมากทีเดียวแต่ว่าอันดับที่ 2 ถึงอันดับ 10 ครับที่น่าสนใจก็คือเมืองในประเทศไทยติดเข้าไปถึง 4 อันดับก็คือเป็น 4 เมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในภูมิภาคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตั้งแต่ภูเก็ตนะครับเมืองท่องเที่ยวค่าครองชีพสูงแน่ๆเพราะว่ากำลังซื้อของชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยสูงมากต่อมาครับกรุงเทพมหานครแล้วก็พัทยา แล้วก็เชียงใหม่ครับผลที่ออกมาว่าสิงคโปร์มีอัตราค่าครองชีพเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดครับเพราะว่าการจัดอันดับใน 10 ปีหลังของ Numbeo เนี่ยสิงคโปร์ก็เป็นอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ พอมาดูในรายละเอียดของดัชนีย่อยแต่ละตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเช่า แล้วก็เรื่องของค่าอาหารหรือค่าสินค้าภายในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็อัตราค่าอาหารในภัตตาคารต่างๆรวมถึงเรื่องของความสามารถหรือว่ากำลังซื้อของประชากรนะครับ สิงคโปร์เนี่ยมีอัตราค่าครองชีพในแง่ของค่าเช่าที่อยู่อาศัยนะครับอยู่ที่ 67.9 ค่าของอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันที่ซื้อจากร้าน grocery นะครับอยู่ที่ 70.9 แล้วก็ ค่าอาหารในภัตตาคารนะครับอยู่ที่ 53.1 แต่ว่าที่น่าสนใจครับคือเรื่องของกำลังซื้อของแต่ละเมืองเนี่ยนะครับปรากฏว่าสิงคโปร์เป็นอันดับ 2 ครับดัชนีกำลังซื้อของสิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่ 93.2 แต่ว่าที่สูงกว่าสิงคโปร์ก็คือกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียครับได้ดัชนีอยู่ที่ 109.2 ซึ่งเป็น ตัวชี้วัดตัวเดียวที่สิงคโปร์เนี่ยตกมาเป็นอันดับ 2 ครับดูตัวเลขที่เป็นดัชนีก็อาจจะบอกว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่แปลความอะไรไม่ได้นะครับได้แค่จัดอันดับเท่านั้นลองมาดูตัวยอดเงินที่ถูกใช้จ่ายในแต่ละหมวดแล้วก็ความต่างระหว่างสิงคโปร์กับเมืองอันดับรองๆในเรื่องของค่าครองชีพบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงครอบครัวที่มีสมาชิก 4 คนแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยไม่รวมค่าเช่าที่อยู่อาศัยนะครับครอบครัว 4 คนของประเทศสิงคโปร์เนี่ยจะต้องการเงินใช้จ่ายอยู่ที่ 5,439.90 เหรียญสิงคโปร์ต่อเดือน แปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ 137,540 บาทนะครับ แปลว่า 1 คนนะครับของประเทศสิงคโปร์เนี่ยต้องการเงินเพื่อที่จะใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันการใช้ชีวิตของเขาโดยไม่รวมค่าเช่าที่อยู่อาศัยนะครับอยู่ที่ 1,505.70 เหรียญสิงคโปร์หรือว่า 38,070 บาทไทยนะครับ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองอันดับ 2 ครับ ภูเก็ตเนี่ยมีค่าครองชีพซึ่งรวมกับค่าเช่าที่อยู่อาศัยแล้วนะครับอยู่ที่น้อยกว่าสิงคโปร์ถึง 59% ทีเดียว แล้วเรื่องของค่าเช่าที่อยู่อาศัยครับค่าเช่าที่อยู่อาศัยของภูเก็ตเนี่ยนะครับถูกกว่าสิงคโปร์ถึง 70% ทีเดียว ค่าอาหารในภัตตาคารครับภูเก็ตถูกกว่าสิงคโปร์ถึงครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 50% แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคในร้านของชำในร้านสะดวกซื้อนะครับที่สิงคโปร์เนี่ยแพงกว่าที่ภูเก็ตถึง 36% ทีเดียว แม้ว่าสิงคโปร์จะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าภูเก็ตโดยเปรียบเทียบค่อนข้างมากนะครับแต่รายได้หรือว่าความสามารถในการจ่ายหรือว่ากำลังซื้อครับของสิงคโปร์ก็ต้องมากกว่าตามไปด้วยครับเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยมีกำลังซื้อน้อยกว่าสิงคโปร์ถึง 60% ทีเดียว Numbeo เขาก็สรุปเป็นตัวเลขให้เห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าจะมีมาตรฐานการดำรงชีวิตหรือลักษณะการดำรงชีวิตเท่ากันเนี่ยระหว่างภูเก็ตกับสิงคโปร์เนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับในขณะที่มาตรฐานหรือสิ่งที่ได้กลับมาในการดำรงชีพเท่ากันเนี่ยนะครับภูเก็ตจ่ายอยู่ที่ 4,915 เหรียญสิงคโปร์หรือว่า 124,270 บาทครับและเท่ากันถ้าไปอยู่ที่สิงคโปร์ต้องจ่ายที่ 12,000 เหรียญสิงคโปร์หรือว่า 303,400 บาท เรียกว่าห่างกัน 2 เท่ากว่าๆเกือบ 3 เท่าทีเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่าสิงคโปร์แม้ว่าค่าครองชีพค่าใช้จ่ายอื่นๆเขาจะแพงแต่ว่ากำลังซื้อหรือว่ารายได้ของเขาก็มากตามไปด้วยนะครับแต่ว่าบ้านเราครับ ติดอันดับ top 10 ถึง 4 เมืองเมืองใหญ่ทั้งหมดของเรานะครับแต่ว่ากำลังซื้อของเราครับ กลับสู้สิงคโปร์ไม่ได้อย่างมากทีเดียว ก็แสดงว่าเราก็มีปัญหาค่อนข้างมากนะครับกับอัตราค่าครองชีพที่จัดอันดับโดย Numbeo วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ